ดาบสายฟ้าสั้นประทะดาบสายฟ้ายาว ดาบสั้นตอนหลงป่า
เฮ้ยเราหลงป่าแล้วเนี่ยเดินไปทางไหนก็วนกลับมาที่เดิมทำยังไงดีอะ เฮ้ยแต่เรามีดาบสายฟ้านี่นะยิงสายฟ้าส่งสัญญาณให้คนไกลๆเห็นดีกว่า อือ อือ อือต้องมีคนเห็นแน่ๆอือ อืออือไม่มีคนมาเลยอ่ะ
ดาบยาวตอนหลงป่า
เฮ้ยสวยแล้วมาเข้าค่ายแต่ดันหลงป่าซะได้อ่ะทำยังไงดีเนี่ย ฮะแต่ว่าฉันมีดาบสายฟ้าใหญ่ ยิงสายฟ้าขึ้นฟ้าและส่งสัญญาณให้คนมาช่วย เฮ้ย ยา
ไอรอนแมนมาช่วยแล้ว
เย้
ดาบสั้นตอนแบตหมด
เฮ้ยแบตหมดแล้วอ่ะทำยังไงดีแบบเนี้ยก็โทรศัพท์เรียกพ่อเรียกแม่มารับไม่ได้นะสิฮะแต่ฉันมีดาบสายฟ้าเฮ้ย ฮะขึ้นแล้วแบตมาแล้ว 1% 2% 3% 4% 5% ฮัลโหลแม่มารับหนูหน่อย
ดาบยาวตอนแบตหมด
เฮ้ยแบตหมดแล้วอะแบบนี้ก็เรียกพ่อเรียกแม่มารับไม่ได้สิแต่ว่าฉันมีดาบสายฟ้ายักษ์ เฮ้ย เฮ้ยไฟฟ้าแรงไปอะ เฮ้ย เฮ้ย
ดาบสั้นตอนเจอสกิบิดี้กิกี้
เฮ้ย Skibidi toilet Skibidi toilet toilet Skibidi dum dum ดีดดีด Skibidi dum ดีดดีดหลีกทางให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะใช้ดาบนี้จัดการแก
ถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลย
อ้าวไม่หลบอย่างนั้นเหรอ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เฮ้ย นี่แน่ เฮ้ย อย่า อย่า
ดาบยาวตอนเจอสกิบิดี้
เฮ้ย Skibidi toilet แกหลีกทางให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะเดินไปเห็นไหมเนี่ยฉันถืออะไรดาบสายฟ้า
ถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลย
อ๋อไม่หลบงั้นเหรอเฮ้ย ยา นี่เป็นไงเล่า
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรองร่างกายดี